เอ่อ เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือความต่างจริง ๆ แบบจับต้องได้ ระหว่างคนที่เขาเรียกว่ารวย กับคนส่วนใหญ่ทั่วๆไป วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่ผมว่าน่าสนใจมากนะ เป็นวิดีโอจาก YouTube ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ เขาไม่ได้มองแค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่เจาะไปที่เอ่อวิธีคิดการกระทำห้าอย่างสำคัญสำคัญ เราจะมาดูกันครับว่ามีอะไรที่เราพอจะหยิบไปปรับใช้ได้บ้างไหม
ใช่ค่ะ วิดีโอนี้นะคะเขาเสนอ ห้า ประเด็นหลักๆ ที่แบบ อืม น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือมีเรื่องการพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดเลยนะ แล้วก็ทัศนคติที่แบบว่าต้องสำเร็จให้ได้ แล้วก็มีเรื่องการควบคุมอารมณ์ตัวเอง การจัดการเวลาให้ดี แล้วก็สุดท้ายคือความกล้าที่จะคิดต่างจากคนอื่น สิ่งที่วิดีโอเขาเน้นย้ำมากๆเลยก็คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของทักษะ เป็นมุมมองที่เราสร้างขึ้นมาได้นะคะ ไม่ใช่พรสวรรค์
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีไหมครับ การพัฒนาตัวเองไม่หยุด อันนี้วิดีโอเขามีมุมมองที่ต่างจากที่เราเคยได้ยินทั่วๆไปยังไงบ้างครับ
คือจุดที่วิดีโอเขาเน้นนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าเออต้องไปเรียนทักษะใหม่ๆ อะไรแบบนั้นอย่างเดียว แต่เป็นการตระหนักรู้เลยว่าโลกเรามันหมุนเร็วมากจริงๆอะค่ะ การหยุดนิ่งเนี่ยมันคือการถอยหลังจริง ๆ นะ คนที่ประสบความสำเร็จที่วิดีโอเขาวิเคราะห์มา เขาจะมองว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับการแบบปรับมุมมอง ปรับความคิดให้ทันโลกอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้เห็นโอกาสที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป เพราะความคิดเขาอาจจะเอ่อไม่ทันสมัยแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่ใช่แค่พัฒนาทักษะอย่างเดียวนะคะ แต่รวมไปถึงเรื่องความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสารหรือแม้แต่การสร้างสมดุลในชีวิตด้วย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่เรียนเพิ่มแต่เหมือนต้อง reset มุมมองให้ทันโลกตลอดเวลา ไม่งั้นก็เหมือนติดกับดักความคิดเดิมๆ แล้วถ้าเกิดหยุดพัฒนาล่ะครับ ผลกระทบที่วิดีโอเขาชี้ให้เห็นนี่มันคืออะไรบ้าง
หลักๆ เลยก็จะเสียความสามารถในการแข่งขันไปค่ะ แล้วก็พลาดโอกาสสำคัญสำคัญ และที่เขาว่าน่ากลัวที่สุดก็คือไอ้ความรู้สึกพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ละค่ะ วิดีโอบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความถดถอยเลยนะ
อืม น่ากลัวจริงด้วยครับ พอพูดถึงการปรับตัวให้ทันโลกแล้ว มาถึงเรื่องข้างในบ้าง ทัศนคติแห่งความสำเร็จ อันนี้วิดีโอเขาอธิบายว่ายังไงให้มันต่างจากแค่คิดบวกเฉยๆอะครับ
ค่ะ วิดีโอเขาเจาะลึกไปเลยว่า มันคือกรอบความคิดที่แบบเชื่อมั่นจริง ๆ ว่าความสำเร็จเนี่ยมันมาจากการลงมือทำทำแบบจริงจัง เรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วก็ต้องสู้ไม่ถอยด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เอ่อมองโลกสวยไปวันๆ จุดสำคัญเลยคือการมองปัญหาเหมือนเป็นข้อมูลเป็น feedback อะค่ะ เพื่อเอามาปรับปรุง ไม่ใช่มองว่าเป็นอุปสรรคที่โอ๊ยข้ามไม่ได้ต้องยอมแพ้ ตัวอย่างที่วิดีโอยกมาเนี่ยชัดมากเลยค่ะ แจ็คหม่าที่เขาล้มเหลวหลายครั้งใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ล้มแล้วลุกนะ แต่คือการวิเคราะห์ความผิดพลาดทุกครั้ง แล้วเปลี่ยนมันเป็นบทเรียนให้ได้เพื่อก้าวต่อไป
อ๋อ แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คือการมองความล้มเหลว เป็นส่วนหนึ่งของทางเดิน ไม่ใช่ทางตัน แล้วทำไมวิดีโอถึงมองว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่มีกรอบความคิดแบบนี้ล่ะครับ มันเกิดจากอะไร
อืม อาจจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมหรือความเชื่อเดิมๆที่เราถูกปลูกฝังมาก็ได้นะคะ ที่ทำให้แบบไม่กล้าเสี่ยง กลัวว่าจะโดนตัดสิน กลัวว่าจะผิดพลาด หรือบางทีก็อาจจะมองว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของโชคชะตาไปเลย มากกว่าที่จะเชื่อว่ามันสร้างได้ด้วยการฝึกความคิดที่ถูกต้อง
ครับผม พอพูดถึงความคิดแล้ว มันก็โยงมาเรื่องอารมณ์เลย การควบคุมอารมณ์ อันนี้วิดีโอเขาให้น้ำหนักกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ โดยเฉพาะเวลาต้องตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญ
ให้ความสำคัญมากเลยค่ะ เพราะวิดีโอเขาชี้เลยว่า การตัดสินใจทางธุรกิจ หรือการลงทุนที่มันจะ work จริง ๆ เนี่ย มันมักจะมาจากสภาวะจิตใจที่นิ่ง ที่รอบคอบ พวกอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะความกลัว ความโลภ หรือแม้จะตอนดีใจตื่นเต้นมากๆ เนี่ย มันอาจจะทำให้เราประเมินสถานการณ์ผิดไปได้เลยนะคะ วิดีโอยกตัวอย่างนักลงทุนเก่งๆ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตมาค่ะ ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีอารมณ์นะ แต่คือท่านมีวินัยมากๆ ที่จะไม่ให้อารมณ์สั้นๆ ชั่ววูบเนี่ย มาบดบังการวิเคราะห์ข้อมูล หรือปัจจัยพื้นฐานในระยะยาว
เออ น่าคิดมากครับ ไม่ใช่แค่ตอนเจอปัญหาเนาะ แต่ตอนที่กำลังไปได้ดีสำเร็จมากๆ ก็ต้องคุมอารมณ์เหมือนกันไม่ให้เหลิง เพราะมันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดในก้าวต่อไปได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ พอเราคุมเรื่องภายในใจได้แล้วเนี่ย วิดีโอก็พามาดูเรื่องทรัพยากรภายนอกที่สำคัญมากๆ ก็คือการจัดการเวลาค่ะ จุดนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะจากที่ดูมา
มีครับ วิดีโอเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะ คือเขามองว่าคนทั่วไปอาจจะแค่ใช้เวลาไปเรื่อยๆ อาจจะกับงานประจำหรือความบันเทิงเฉพาะหน้าอะไรแบบนั้น แต่คนที่ประสบความสำเร็จตามที่วิดีโอนิยามไว้เนี่ยเขาลงทุนเวลาครับ คือมองว่าทุกนาทีมีค่า ต้องเลือกลงทุนในกิจกรรมที่มันจะให้ผลตอบแทนระยะยาวสูงสุด อย่างเช่น การเรียนรู้ การสร้างเครือข่ายธุรกิจ การวางแผน หรือแม้แต่การดูแลสุขภาพ เขาจะโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่อยากได้ ไม่ใช่แค่ความยุ่งว่า วันนี้ทำอะไรไปเยอะแยะ
ใช่เลยค่ะ วิดีโอเขาเน้นเรื่องนี้มาก คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญแบบเข้มงวดเลย ต้องรู้ว่าอะไรควรทำเอง อะไรมอบหมายให้คนอื่นทำได้ หรืออะไรที่ไม่ควรเสียเวลาไปยุ่งกับมันเลย เขาจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย แล้วก็ต้องมีวินัยมากๆ ในการทำตามแผนที่วางไว้ ซึ่งมันต่างจากการแค่ทำงานหนักไปวันๆแบบไม่มีทิศทางชัดเจนนะคะ
ครับผม และมาถึงประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าน่าจะท้าทายความคิดหลาย ๆ คนที่สุดเลยคือ กล้าคิดต่าง
วิดีโอเขาขยายความเรื่องนี้ไว้น่าสนใจยังไงบ้างครับ
ค่ะ วิดีโออธิบายว่ามันไม่ใช่แค่การมีความคิดประหลาดๆไม่เหมือนใครนะคะ แต่มันคือความกล้าที่จะตั้งคำถามกับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาทำทำกันมา หรือ status quo อะค่ะ แล้วก็มองหาความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น หรืออาจจะเห็นแต่ไม่กล้าลองทำดู ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยนะ ที่จะต้องเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์หรือความไม่เข้าใจในช่วงแรก ๆ
อ๋อ เหมือนกรณีของสตีฟ จ็อบส์ที่วิดีโอยกตัวอย่างมาใช่ไหมครับ ที่ไม่ได้แค่สร้างสินค้า แต่เหมือนสร้างวิธีคิดเรื่องเทคโนโลยีกับดีไซน์ใหม่ไปเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือตัวอย่างคลาสสิกของการคิดต่าง ที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงระดับโลกได้เลย วิดีโอมองว่าการคิดต่างนี่แหละคือที่มาของนวัตกรรมจริง ๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งเขาสร้างความมั่งคั่ง สร้างคุณค่าที่มันแตกต่างจากคนส่วนใหญ่มากๆ ที่อาจจะเลือกเดินทางที่ปลอดภัยกว่า คือทำทำตามกันไป
สรุปแล้ว ห้า ข้อที่เราคุยกันมาจากวิดีโอปลุกยักษ์ในตัวคุณก็คือ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง พร้อมปรับมุมมอง การสร้างทัศนคติที่เน้นลงมือทำจริงจัง การควบคุมอารมณ์เพื่อการตัดสินใจที่เฉียบคม การลงทุนเวลาอย่างชาญฉลาด และสุดท้ายคือความกล้าที่จะคิดและทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป ทั้งหมดนี้มันดูเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ แล้วก็สร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนจริง ๆ
ทักษะเป็นกรอบความคิดที่จริง ๆ แล้วทุกคนสามารถเรียนรู้ ฝึกฝน แล้วก็นำมาปรับใช้ในชีวิตของตัวเองได้ค่ะ
อืม เป็นข้อสรุปที่ดีมากเลยครับ ทีนี้คำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ถ้าให้เราลองเลือกดูแค่สิ่งเดียวจาก ห้า อย่างเนี้นะครับ ที่จะเริ่มลงมือทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆวัน เพื่อค่อยๆบ่มเพาะแนวคิดนั้นให้มันแข็งแรงขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันของเราเนี่ย สิ่งนั้นควรจะเป็นอะไร อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับผม